بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد ครับ จากข้อมูลที่ท่านอาจารย์มุฮัมมัดซิราจุดดีนนะครับได้เรียงร้อยมา ซึ่งทำให้เห็นถึงมุมมอง ของคำว่าบุคลิกภาพ ซึ่งมันเป็นคุณลักษณะมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่มุมินหรือผู้ศรัทธาเนี่ย ควรที่จะต้องมี ดังที่ผมได้ยกไปข้างต้นนะครับว่าการที่เราจะมีบุคลิกภาพ ที่งดงามได้นั้น ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้เรียงร้อยมา คือเราก็ต้อง มีมารยาทต้องรู้จักคำว่ามารยาทก่อนนะครับท่านอาจารย์ครับ มันต้องตั้งต้นจากคำว่ามารยาทก่อน เรียนรู้มารยาทฝึกฝนมารยาทต่างๆเหล่านั้นจึงจะกลายเป็นคำว่าบุคลิกภาพที่กลมกลืนและก็งดงามนั่นเอง ทีนี้เรามามองมุมในของ มุสลิม ที่จะปฏิบัติอย่างไรในฐานะที่เราอยู่ในสังคมแบบนี้ ผมก็ขอใช้เวลาสั้นๆตรงนี้เลยนะครับว่า เราดูบุคลิกภาพของรอซูลุลลอฮ์ อันสูงส่งของ บุคลิกภาพอันสูงส่งของพระองค์ท่านเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นการเล่าประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งเนี่ย ในสงครามกอตอฟาน นะครับก็คือรอซูลุลลอฮ์ได้ออกไป ยังกอตอฟาน เป็นเมือง เพื่อที่จะไปทำการสู้ รบ กับชาวกอตอฟานซึ่งมีเผ่าบานูซะลาบะห์และก็บานู มุฮาริบ มีผู้นำมีหัวหน้าก็คือชื่อดาซูร นายดาซูรคนนี้เนี่ย นะครับเป็นหัวหน้าของพวกเขา เมื่อรอซูลุลลอฮ์ได้มาถึงแล้วเนี่ย พวกนี้กลับหนี เนื่องจากว่ารู้ข่าวล่วงหน้ามาก็เลยหนีครับหนีขึ้นไปอยู่บนภูเขา ไปตั้ง จุดยุทธศาสตร์ที่ดูแล้วจะเห็น มุสลิมว่ามาอย่างไร ก็ไปหนีไป ปรากฏว่ารอซูลุลลอฮ์มาก็ไม่เจอใคร ทีนี้มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ พระองค์ท่านก็จะ พัก นะครับพักผ่อนบ้าง ก็คือเป็นช่วงเวลาที่รอซูลุลลอฮ์นั้นอยู่ลำพังไม่มีอัครสาวกที่คอยอารักขา ไม่มีคนที่คอยจะให้การคุ้มกันหรือดูแลรอซูลุลลอฮ์หรือรับใช้ในช่วงเวลานั้น รอซูลุลลอฮ์ก็เลย ถอด อาภรณ์ของท่านก็คือเสื้อของท่าน เพื่อที่จะตากให้แห้งเพราะเปียกฝนมา ก็เลยจะตากเสื้อให้แห้ง แต่แล้วรอซูลุลลอฮ์ก็ไปพักใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ในขณะที่พักนั่นเอง ก็มีชาวอาหรับคนหนึ่ง มาพร้อมกับดาบ ที่หมายมั่นจะ เอาชีวิตของมุฮัมมัดให้ได้ในวันนี้ เมื่อมายืนที่ศีรษะ มาถึงที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังพำนักอยู่ พระองค์ท่านกำลังบรรทมอยู่ ก็มายืนที่ศีรษะ เสร็จแล้ว นายดาซูด ก็ได้พลางกล่าวว่า มันยัมนะอุกะมินนียามุฮัมมัด มายืนที่ศีรษะแล้วนะครับ นี่ถ้าหมายปรองที่จะเอาชีวิตจริงๆเนี่ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ เรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าดาซูดมายืนที่ศีรษะพระเศียรของท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้พร้อมกับกล่าวว่ามันยัมนะอุกะมินนียามุฮัมมัด ใครห้ามท่านจากตัวฉันที่จะทำร้าย ที่จะ เอาชีวิตของท่านเนี่ยมุฮัมมัด ใครห้ามฉันเอาไว้ กอละอัลลอฮ์ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวตอบว่าอัลลอฮ์ นี่แหละคืออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ห้ามเอาไว้ วะยะซิมุกะมินันนาสอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครอง พิทักษ์รอซูลุลลอฮ์จากมนุษย์ทั้งหลาย ไม่สามารถที่จะ ทำอันตรายต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วชายคนนี้ก็ มีความวิตกและกลัวเป็นอย่างยิ่งเลย ถึงเวลาที่จะมาด้วยความมั่นใจแต่พอถึงเวลาที่จะลงมือปฏิบัติจริงๆกลับทำอะไรไม่ได้เหมือนกับร่างกายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาโดยทันทีพร้อมกับพลางกล่าวว่าใครห้ามฉันจากนายเนี่ย มุฮัมมัด และท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวว่าอัลลอฮ์ กลัวครับเนื้อตัวสั่นกลัวสั่นสะท้านไปหมด ดาบหลุดล่วงจากมือ ดาบร่วงจากมือครับทันใดนั่นเอง ก็ร่วง เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านนบีก็เลยหยิบดาบนั้นขึ้นมาแล้วก็ส่งคืนให้กับดาซูร ส่งคืนให้เสร็จดาซูรรับ มีการเคลื่อนไหวของมือสามารถกระทำได้ เกิดความแปลกใจแล้วเมื่อกี้ที่ แปลกใจแล้วยังมีความกลัวแทรกเข้ามาอีกและตอนนี้ก็ยิ่งขึ้นไปอีก เพราะนบีส่งดาบคืนกลับมาให้กลับรับได้ที่เวลาจะฟันทำไม่ได้มือเกิดอาการ เหมือนกับ เนื้อตัวขยับไม่ได้แต่ที่เวลานี้รับดาบกลับมาได้ทันทีเลย และท่านนบีก็เลยถามในมุมมองกลับไปว่า มันยาส ซิมุกะมินนี แล้วก็ มันยัมนะอุกะมินนีประทานโทษครับ ใครห้าม ตัวเจ้าจากฉันล่ะตัวท่านจากฉันล่ะดาซูรเมื่อกี้นายก็พูดแบบเดียวกันแล้วฉันก็ตอบว่าอัลลอฮ์ห้ามไม่ให้ทำแต่นี่ฉันส่งดาบกลับคืน แล้วใครห้าม ท่านจากฉันในการที่จะรับดาบเข้าไปได้ล่ะรับดาบกลับคืนได้ใครห้ามล่ะ ลาอาหัด เขากล่าวว่าไม่มีใครครับโอ้โหตอบพอตอนนี้อ่อนเลยครับ อ่อนเลยดาซูดมาด้วยความมั่นอกมั่นใจที่จะ เรียบร้อยจะต้องเด็ด เสียงของมูฮัมหมัดให้ได้ในวันนี้ แต่ก็ ต้อง ประสบกับความกลัว แล้วก็ความน่าวิตกแล้วก็แปลกใจตกใจอย่างยิ่ง พร้อมกับความที่เขาเนี่ย ก็อ่อนตัวลง จากอารมณ์ที่อยากจะสังหารตอนนี้ไม่มีใครครับ เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลยโดนบุคลิกภาพอันสง่างามของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกระทำกลับไปแบบนี้ ดาซูด จากที่แข็งแข็งมาก็กลายเป็นอ่อนเลยไปในที่สุด และในที่สุดดาซูดก็เข้ารับอิสลาม อัลลอฮุอักบัร เข้ารับอิสลามในที่สุด เนื่องจากว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ไม่ได้ตอบกลับด้วยความอาฆาตพยาบาทไม่ได้ตอบกลับด้วยการที่จะคิดจะ แก้แค้นหรือล้างแค้นใดๆแล้วก็ไม่ได้ใช้อารมณ์ไม่ได้ใช้กำลังแต่ใช้ความนุ่มนวลอ่อนโยนดังที่ผม ได้กล่าว ในช่วงก่อนหน้านี้ ว่าความอ่อนโยนเห็นไหมครับความละมุนละไมดาซูดจึงเข้ารับอิสลามในที่สุด ไม่เพียงพอเท่านี้ดะซุดยังไปเรียกร้องลูกน้องของตนเองโกมของตัวเองก็คือกลุ่มคนของตัวเองมารับอิสลามอีกด้วยเห็นไหมครับนี่เป็นผลพวงจากบุคลิกภาพอันงดงาม ที่มุสลิมหรือผู้ศรัทธานั้นควรที่จะต้องยึดเป็นแบบอย่างโดยเฉพาะนี่คือบุคลิกภาพของรอซูลุลลอฮ์ ที่เป็นคนไม่ถือโทษโกรธเคืองใคร ไม่เคยโกรธใคร สุดท้ายก็ได้เห็นไหมครับสมาชิก ภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มมาเพราะบุคลิกภาพ ในพระมหาดำรัสอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงตรัสว่าฟะบิมาเราะห์มะติมมินัลลอฮิลินตะละฮุม และด้วยเป็นเหตุความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เจ้ามุฮัมมัดจึงมีความ อ่อนโยนมีความอ่อนนุ่มละมุนละไม ต่อพวกเขา นี่ท่านนบีอยู่กับยะฮูดมะดีนะห์ อยู่กับพวกเขาในเมืองมะดีนะห์แถมยังมีมุนาฟิกีนที่คอยหนุนหลังโอ้โหแสดงทีท่าออกมาว่าเชื่อฟังรอซูลุลลอฮ์แต่ในขณะลับหลังก็ นะครับก็เป็นที่ทราบกันดี ทรยศต่อรอซูลุลลอฮ์ในขณะที่ลับหลัง รอซูลุลลอฮ์อยู่กับพวกเขาเหล่านี้ นี่อยู่ด้วยความลินแต่ละหุ่มก็คืออยู่ด้วยความอ่อนโยนอ่อนนุ่ม ไม่ได้แสดงทีท่าว่าจะต้องแข็งกระด้าง บางครั้งเนี่ยคำว่าจุดยืนเรามันก็ต้องดูด้วยนะครับเราอยู่สังคมแบบเนี้ย บางครั้งเรายืนจุดยืนไม่ได้อิสลามต้องว่าอย่างนี้ต้องอย่างนี้ มันก็ต้องรู้เขารู้เราด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะเอาในอย่างของเราอย่างเดียวถูกต้องครับหลักการต้องยึดเป็นหลักแต่เราอยู่ร่วมกับเขาในสังคมของ การอยู่ร่วมกันมันต้องมีวิธีการพูดมีวิธีการที่จะปรองดองมีวิธีการที่จะประนีประนอม ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยท่านนบีก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับยะฮูด อยู่กับมุนาฟิกีนได้ในมะดีนะห์ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยท่านนบีอยู่ด้วยความ สุขอยู่และเป็นแบบอย่างเราเนี่ยต้องอยู่ให้เขาอิจฉาครับนี่ผมนึกถึงคำของมรฮูม ท่านอาจารย์อับดุลกะรีมวันแอเลาะ เราอยู่เนี่ยต้องอยู่ให้เขาอิจฉาไม่ใช่ให้เขาเวทนา เขาเห็นมุสลิมเขาเห็นผู้ศรัทธามุมินแล้วเนี่ย โอ้เนี่ย มุสลิมเนี่ยการปฏิบัติของเขาเนี่ยดีนะ เขาเป็นคนอ่อนโยนมีบุคลิกภาพที่ดี นี่เราต้องอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่ให้เขาเวทนาโอ้มุสลิม ตายแล้ว มุสลิมท่านลองไปอ่านเคยมีโอกาสได้อ่านกันบ้างไหมล่ะครับเวลาที่เขามีความเห็นน่ะ แล้วเราก็ต้องกลับมาย้อนมองดูว่าเรามีบุคลิกภาพอย่างไรเวลาที่เราแสดงผลสะท้อนออกมาจากพฤติกรรมของเราอัตลักษณ์ของเราเราแสดงออกมาอย่างไงให้กับพี่น้องต่างศาสนิกเขาเห็น เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะครับแล้วก็ตระหนักไว้ให้ดีบางครั้งเนี่ยนะครับ เราอยู่ร่วมกันกับ พี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยอย่างเช่นการกล่าวสลามเรากล่าวสลามกันกับผู้ศรัทธาด้วยกัน อัสสลามุอะลัยกุม ให้สลามให้ชัดเลยนะครับ ไม่ใช่สลามุอะลัยกุมซาม ระวังจะเป็นคำว่าซามอะลัยกุม ไม่ดีเท่าไหร่แบบเนี้ยพวกยะฮูดชอบให้แบบนี้กับท่านนบีซามุนอะลัยกุมหายนะจงประสบแก่นาย ให้หายนะจงประสบแก่พวกท่านอัสสลามุอะลัยกุมอย่างน้อยให้เป็นคำว่าสลามด้วยกันอย่าตัดคำว่าลามให้เป็นซาม นั่นคือเวลาที่เราเจอมุสลิมด้วยกันผู้ศรัทธาด้วยกัน แต่เวลาที่เราเจอพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าท่านจะ สวัสดี ไม่ได้สวัสดียามเช้า โอ้โหแบบตะวันตกแบบ ทางโน้นเขามีแยกเวลาให้ด้วยสวัสดียามเช้า สวัสดียามบ่ายสวัสดียามกลางคืนยามเย็นเขามีไว้แยกเวลาให้ด้วย เราอยู่ร่วมกับเขาเราสามารถปฏิบัติได้ครับตราบใดที่เนื้อของการปฏิบัตินั้นหรือการกระทำนั้นไม่มาขัดต่อหลักการของเรา บางครั้งเนี่ยมันติดเหมือนกันนะครับ เราเนี่ยติดที่ว่าเนี่ยติดของเราไป เรามีบุคลิกภาพแบบนี้ อย่างเช่นคำว่าอินชาอัลลอฮ์ผมนี่คนหนึ่ง เรานี่มุสลิม เวลาที่เรา จะกระทำอะไรในเวลาช่วงเวลาข้างหน้าในอนาคตเราก็บอกว่าอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ ครับอินชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะกินอินชาอัลลอฮ์ เวลาไปเข้าสังคมที่เป็นเพื่อนต่างศาสนิกเนี่ยบางครั้งเราก็ติดเหมือนกันบุคลิกแบบเนี้ย แล้วก็จะอินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์ เดี๋ยวทางศูนย์ รถยนต์ไปซ่อมรถยนต์โทร มารายงานผลว่าเดี๋ยวไปรับรถได้แล้ว อินชาอัลลอฮ์ครับ ติด นี่เป็นบุคลิกเหมือนกันเรามีบุคลิกภาพแบบนี้ดีแล้วครับ นั่นหมายความว่าการที่เราอยู่ร่วมกับ ต่างศาสนิกนะครับอาชิดดาอูอะลัลกุฟฟาร์ ในตัฟซีรเนี่ยเขาได้ขยาย นะครับ ลายัรฮามูนะฮุม เอาเป็นว่าให้เฉียบขาดแล้วกัน ให้เฉียบขาดแล้วกัน ถ้าต่างศาสนิกเขาจะบอกว่าหลักการนี้อย่างเช่นอะไรครับเรื่องที่เนื้อขายกันใช่ไหมครับ โอ้โหเอาเนื้อ สุกรมาแทนเนื้อโค เนื้อวัวอย่างเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ที่พวกเราก็จะต้องแสดงจุดยืนได้ไม่มีปัญหา แล้วพี่น้องต่างศาสนิกเขาก็เข้าใจอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยอะไรที่มันดูแล้วนะครับ มันสามารถที่จะดิ้นได้ ไปแบบนี้ได้โดยที่ทั้งสองฝ่ายก็ไม่เกิดความบาดหมางกันเนี่ย เราก็ต้องรู้จักประนีประนอม นะครับนั่นคือหลักในการที่ท่านนบีใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับชาวยะฮูด อยู่ร่วมกับต่างศาสนิกได้โดยที่ แสดงถึงบุคลิกภาพของเรา ท่านทั้งหลายครับบุคลิกภาพผมก็จะขอ ลงตรงนี้นะครับ บุคลิกภาพ อันงดงาม สุดท้ายนะครับขอย้ำ การที่เราจะมีบุคลิกภาพที่งดงามได้ มันขึ้นอยู่กับการที่เราฝึกฝน มันขึ้นอยู่กับการที่เราฟูมฟักตัวเราอย่างไร เราปฏิบัติ อย่างนี้บ่อยๆเราบริจาคทานบ่อยๆ บริจาคบ่อยๆเดี๋ยวไปช่วยงานน้ำชานู้น100เดี๋ยวไปช่วยงานนี้100เดี๋ยวไปช่วย เด็กกำพร้าสัก500เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีเหตุการณ์ น้ำท่วม อัลลอฮ์เนี่ยพี่น้อง ชาวใต้ของเราก็กำลังประสบ กับ อุทกภัยเนี่ย ท่านก็ช่วยเหลือได้เลย พอช่วยเหลือบ่อยๆเห็นไหมครับท่านก็จะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ชอบช่วยเหลือคนผู้อื่น เห็นผู้อื่นตกทุกข์ได้ยากเราก็ชอบที่จะเป็นมือบนนั่นแหละครับคือการที่ท่านได้เรียนรู้จากมารยาท ขั้นไต่เต้าขึ้นมา ได้ฝึกฝนขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นลักษณะนิสัยเฉพาะตัวเป็นเนื้อแท้ของตัวเราไปในที่สุด แล้วก็เป็นบุคลิกภาพที่ถูกแสดงถ่ายทอดออกมาเป็นอัตลักษณ์เรานั่นเอง นั่นแหละครับคือสิ่งที่อยากจะฝากในช่วงนี้